ว่านุกไม่เหมือนเคย จะทิ้งไอแล้วใช่ไหมเห็นเคยบอกใครต่อใครว่าเราจะจบ นุกพบคนดีดีที่ผ่านเข้ามา เนี่ยซึ้งวะ
ตอนเนี้ยกูอยาก
เฮ้ยไอ้ไอ้ ไอ้ปายจ่ายจ่ายแจกลายเลยวะแจกลายเลยวะ
อะเออไอ้เหี้ยเขาให้ไลน์กลุ่ม
ไอ้ปายแจกแจกลายวะ
ไม่ได้แจกไลน์ตอนเนี้ยกูอยากแจกหน้ามึงมากกว่าเมื่อไหร่มึงจะเสร็จเนี่ย
เฮ้ย มึงแซวดิเฮ้ยแจกลายวะไม่เอาดีกว่าเฮียเดี๋ยวมันต่อยกูไอ้สัส
อย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวกูโดนต่อยถ้ากูโดนต่อยขึ้นมาทำไงเออพูดถึงมึงคิดยังไงกับผู้หญิงที่ถ่ายรูปโชว์นมวาบหวิวแล้วก็แท็กเว็บพนันวะ
เดี๋ยวพ่อ มึงชอบนี่ไอ้เฮีย
ไม่เหี้ยคือแบบโอเคถ้าโชว์มันก็โอเคปกติของผู้ชายอ่ะแต่ถ้าแบบ
กูไม่รู้แต่กูไม่ชอบดูไอ้เหี้ยเอาจริงๆกูไม่ได้ชอบดูผู้หญิงนมใหญ่กูชอบผู้หญิงที่สวยๆมากกว่าน่ารักน่ารักมากกว่าโชว์นมอะ
เว็บพนัน กู กูก็ไม่ชอบใหญ่กูชอบกูชอบแบบว่าอะไรน่ารักคิคุอโดเนะเออ
อืมใช่ชอบแบบน้องไออ่ะ
ใช่ เอ้ยโอ้ โอ้
ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ โอ้ โอ้
กูบอกแล้วกูบอกแล้วอันนี้ต้องตัดทิ้งไปหมดเลย
เออกูอัดเอาไว้ดิเฮียคอนเทนต์สั่นเลย
ไม่อัดไว้น้องไม่เอาลงหรอกไอ้เหี้ยจะเอาเอาลงได้ไงเป็นสิบนาทีอัดที่อะไรก็ไม่รู้
เออ ไม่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 ถึงสิบนาทีกูเพิ่งอัดใหม่เมื่อกี้เลยเอายัง
แป๊บนึง เมื่อกี้นี่ตอนไหน
เมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลย
อ๋อเมื่อกี้ตอนน้องไออะนะ
โอ้โหถ้ามึงไม่พูดอีกเขาไม่รู้เลยไอ้เหี้ยเอายังเอายังอะไรนะ
แสงแสงมันยังไม่พอแสงยังไม่พอไม่
อะไรนะ แสงพอแล้วแสงพอแล้ว
ไม่ เปิดเปิดไฟกันเปิดไฟกัน
พอแล้วไอ้เหี้ยหล่อแล้วแค่นี้มึงก็ขาวกว่ากูแล้วไอ้ชิบหาย
ไม่พูดไม่บอกก็รู้
เอ้ยแต่พูดถึงช่วงนี้ผมอยากเล่นเล่นว่ะ
เล่นเกม
เล่นกล้าม
ไหนไหนไหนโชว์ดิโชว์กล้ามหน่อย
ไม่ผมไม่มีแต่แต่ก็อยากเล่นอยู่เหมือนกัน <laughs> เล่นกล้าม
หมายถึงกล้ามหีอะ
<laughs> อะไรนะอะไรนะ
หมีหมีหมี
อ๋ออ๋ออ๋อ
หมี
อ๋อ
หมีแล้วก็ตาหมีไง
แล้วไปแล้วไปเปิดเปิดรายการแล้วนะเอายังหนึ่ง
อืม
สอง สาม กลับกันมาอีกครั้งกับรายการที่บอกได้เลยว่าทุกคนแม่งไม่ยอมดูตั้งแต่ อี พี แรกบางคนแม่งก็แบบพอเราถ่ายออนไลน์ปุ๊บแม่งไม่ดูอีกเลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมมติว่าชื่อ
นก
นี้
อ๋อ
นี้เป็นรายการที่เราจะมาคุยแบบสังสรรค์กันนิดหน่อยตามสไตล์ของนุกนะครับผมกับไอไอไอคู่หูผมเองชื่ออะไรวะมึงอะ
พี่บิวครับ
กูเกลียดความเสแสร้ง <laughs> โอเควันเนี้ยวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมหรือปีสองพั พันยี่สิบเอ็ด นั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นปีที่หลายๆคนเนี่ยหวังว่าไอ้โรคโควิดหาเหวอะไรเนี่ยมันจะหายไปสักทีนะจ๊ะ
ถูกครับถูก
แต่ก่อนอื่นที่โรคโควิดมันจะหายไปเนี่ยมันมีอะไรใหม่ขึ้นมาก่อนเว้ยรู้ป่ะอะไรใหม่ที่ว่าคืออะไร
ประธานาธิบดี
เฮ้ย
สหรัฐอเมริกาแน่เลย
ใช่ๆจริงๆครับผมแต่คือแบบก็ต้องยอมรับนะว่าอเมริกาเป็นเขาเรียกหนึ่งในมหาอำนาจโลกคือมหาอำนาจโลกณตอนเนี้ยจะมีด้วยกันหลักๆด้วยกันสามประเทศก็คืออเมริการัสเซียจีนประมาณนี้นะครับผมก็คือไอ้รัสเซียกับจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะผูกขาดตัวของผู้นำนะเพราะว่าด้วยระบอบการปกครองเองอะไรเองด้วยนะแต่ว่าเนื่องจากอเมริกาเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจที่ใช้ระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยนะครับผมก็มีการเลือกตั้งทุกๆสี่ปีนั่นแหละซึ่งการเลือกตั้งครั้งล่าสุดเนี่ยจะเป็นการเจอกันระหว่างอดีตประธานาธิบดีอย่างโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ในในณเวลานั้นเอ้ยตอนนี้นะครับผมเป็นประธานาธิบดีเออลิ้นประธานาธิบดี
ดีดี
โจไบเดนนะจ๊ะโอเคได้ดูคือต้องบอกก่อนวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ปะคือจริงๆวันเนี้ยเราอัดกันเวลาบ่ายสองกว่าๆซึ่งบ่ายสองกว่าถ้าไปตีอ่าถึงฝั่งอเมริกาก็จะประมาณตีสองตีสามของอเมริกาอ่าแต่ก่อนหน้าเนี่ยในวันที่ยี่สิบของอเมริกานะก็มีพิธีสาบานตนรับตำแหน่งของโจไบเดนได้ดูปะดูปะ ไม่ดูเลยเหรอไม่ดูเลยเหรอตื่นเช้า
เตะบอลเตะบอล
เออใช่เมื่อคืนโคตรโกรธไอ้บิวคือแบบแม่งคือแบบเฮ้ยเมื่อคืนนะคืนวันที่ยี่สิบของที่ไทยนะบอกว่าเฮ้ยบิวเตะเอ้ทำอะไรอยู่วะอัดรายการกันทักไปตั้งแต่สามทุ่มครึ่งมันตอบสี่ทุ่มตอบสี่ทุ่มเสร็จถ่ายรูปมาด้วยว่าเตะบอลอยู่แล้วบอกว่าเฮ้ยไม่เกินห้าทุ่มกูถึงบ้านไอเราก็รอไปแล้วแบบเชี่ยห้าทุ่มแล้วนะทักไปไอ้บิวถึงบ้านยังสักพักไม่ถึงไม่ถึงสักทีเออจนแล้วจนรอดอ่ะกูไปนอนอยู่ที่เตียงแล้วนอนเสร็จเรียบร้อยแบบปิดทุกอย่างแล้วสักพักโทรศัพท์แม่งดังตึ้งโทษว่ะเพิ่งถึงบ้านแล้วถ่ายรูปมาตัวเองเพิ่งถึงหน้าบ้านสัตว์เอ้ยกำบ่อนเลยนะ
ผมเตะบอลมา กินข้าวอยู่ ก็นุกบอกว่านุกนุกบอกว่านุกนอนดึกไง
จริงๆก็นอนดึกแต่แต่คือช่วงนี้พยายามแบบปรับตัวให้นอนไวขึ้นไงอ่า
เออนี่ไงเราก็อัดตอนบ่ายไงอัดตอนบ่ายก็ชิว
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้เออเออกูอภัยให้มึงก็ได้
อืม
<laughs> เออกลับกันมาต่อที่พิธีสาบานตนของโจไบเดนนะซึ่งพิธีสาบานตนเนี่ยคือมันเป็นพิธีที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสำหรับผู้นำอเมริกาแล้วก็คือเป็นพิธีที่รับตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะมีแบบสัตย์สาบานตนต่อหนังสือเขาเรียกว่าหนังสือประชาธิปไตยปะไม่แน่ใจว่าหนังสืออะไรเป็นเล่มเก่าๆเล่มหนาๆที่ท่านผู้นำของสหรัฐอเมริกาใช้ในการสาบานตนมาหลายรุ่นนะจ๊ะแล้วก็จะมีการกล่าวสุนทรพจน์หรือ speech ในช่วงแรกด้วยนะของพิธีนั้นซึ่งไอการกล่าวสุนทรพจน์ครั้งแรกในฐานะของประธานเอ่อลิ้นพันอีกแล้วในฐานะของการที่โจไบเดนเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเขาได้กล่าวไปแนวๆแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคือเขาค่อนข้างที่จะยอมรับว่าสังคมอเมริกามีความแตกแยกค่อนข้างที่จะสูงอ่าส่วนใหญ่เขาจะพูดเกี่ยวกับเออแบบพยายามทำให้อเมริกาเป็นหนึ่งเดียวกันรักใคร่ปรองดองกันอะไรประมาณนั้นซะมากกว่าส่วนที่นักวิเคราะห์ที่อยากจะได้ยินก็คือเฮ้ยอเมริกาไหนๆก็มีผู้ นำใหม่แล้วอ่ะจะมีบทบาทยังไงกับโลกมากยิ่งขึ้น ซึ่งนโยบายของไบเดนอ่ะคือจริงๆเขาก็ไปแอบพูดนิดๆหน่อยๆแหละของไบเดนในการกล่าวสุนทรพจน์ในครั้งนั้น บอกว่าเฮ้ยเนี่ยมึงรู้จักไอ้นี่ป่ะองค์กรสหอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ป่ะ
อืม
มันเป็นองค์กรสหอนามัยโลกที่ชื่อว่า ดับเบิลยู เอช โอ ของยุโรปอ่าและทีเนี้ยคือเขาเรียกว่าอะไรคือก่อนหน้าเนี้ยตอนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยเขาได้ถอนตัวออกมาจาก ดับเบิลยู เอช โอ แต่ไบเดนบอกเอ้ยไม่ได้ทรัมป์มึงถอนตัวแต่กูอยากจะกลับเข้าไปช่วยเหลืออ่านั่นแหละก็
โอ้ยเฉียบว่ะ
เออก็ประมาณนั้นคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือโดนัลด์ทรัมป์ตั้งฉายาไบเดนว่าอะไรเนี่ยแหละไม่รู้แต่ถ้าสมมติแบบพูดในภาษาบ้านๆเราอย่างที่รู้ก็คือแบบพ่อพระ <laughs> สำหรับเราที่รู้กันสำหรับโจไบเดนนะก็คือค่อนข้างพ่อพระเลยทีเดียวเพราะว่าแบบอยากจะให้อเมริกากลับมาเป็นผู้นำในหลายๆองค์กรที่เป็นระดับโลกประมาณนั้นแหละส่วนพวกสงครามนิวเคลียร์รัสเซียอะไรนั่นก็แล้วแต่จะสาธยายกันเลยแล้วแต่จะร่างเขาเรียกว่าร่างคำสั่งร่างกฎหมายกันเลยเต็มที่อ่ะแต่พูดถึงการทำงานวันแรกของโจไบเดนเนี่ยคือโจไบเดนมาทำงานในวันที่ ยี่สิบ ของอเมริกาก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของเรานะครับผมก็เซ็นคำสั่งไปเรียบร้อยแล้ว สิบเจ็ด คำสั่งเลยนะอ่าก็รวมถึงคำสั่งยกเลิกนโยบายเก่าของทรัมป์แล้วก็คำสั่งเพิ่มเติมอะไรนั่นแหละเออเยอะเหมือนกันแต่ยังไงเราก็ต้องดูๆกันไปในฐานะที่เป็นคนไทยนะเราก็อยากจะแอบเห็นว่าเอออเมริกาน่าจะแบบมีเขาเรียกว่าอะไรแบบมีมิติในการต่อรองการค้ากับทวีป
เยอะว่ะ
Southeast Asia มากขึ้นอ่าและสิ่งที่ผมอยากเห็นก็คืออยากจะให้เขาเรียกว่าอะไรนะแบบให้พวกอเมริกาอ่าถ้าจริงๆผมอยากเห็นก็คือผมอยากเห็นเทสลาเนี่ยมาลงฐานใน Southeast Asia ประมาณนั้นก็คือใกล้ๆอยากอยากอยากได้เทสลานั่นแหละ <laughs> ฝันที่สูงเกินไป อ่ะประมาณนั้นก็ข่าวแรกจบกันไปสั้นๆนะจ๊ะผมข่าวที่สอง ช่วยกูทำมาหากินหน่อยสิมึง
ข่าวที่สองก็คือ
คือ
หนังหนัง
หนังหนัง
กอ ก็อดซีล่า
อ๋อ Godzilla Godzilla แหมนึกว่าหนังญี่ปุ่นหนังอเมริกา ปกติชอบดูหนังญี่ปุ่น
อ๋ออนิเมะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อใช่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 
ผมชอบดูการ์ตูนอะไรโดโดเรมอน
เออเดี๋ยวเลยว่าเดี๋ยวเลยว่าปกติชอบดูญี่ปุ่นหรือฝรั่ง
อืม ผมดูหมดอะ
ดูหมดด้วยญี่ปุ่นกับฝรั่งแบบอันไหนเซ็นเซอร์อันไหนไม่เซ็นเซอร์รู้ป่ะ
ดูหมด ผมผมอ๋อรู้รู้รู้ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่เซนเตอร์
อ๋อญี่ปุ่นนี่ชอบเซ็นเซอร์ใช่ป่ะ
อืม
ส่วนฝรั่งนี่เห็นจะๆเลย
โอ้คุณก็พูดไป
หมายถึงเห็นตัวเนื้อหา
เปลี่ยนเรื่องดีกว่าเปลี่ยนเรื่อง อ๋อผมไม่เกี่ยวนะ
เออเห็นตัวเนื้อหาเออแบบญี่ปุ่นบางทีเขาก็แบบเซ็นเซอร์เขาเรียกว่าอะไรอะเซ็นเซอร์เอ่อคำพูดบางคำพูดที่มันไม่เหมาะสม
ผมไม่เกี่ยวนะ อ๋อเวลาพูดไม่ดีใช่ไหมอืมก็ถูกก็ถูก่ถูกไปครับไป
ใช อ่ะก็สำหรับหนังที่เราจะพูดกันก็คือเรื่องของ Godzilla Godzilla ภาคใหม่ที่จะลงภายในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม เอ๊ะ หรือ ยี่สิบหก วะ ประมาณนั้นแหละ มีนาคมในบ้านเรานะ แล้วก็ในอเมริกาด้วยนะครับผม ก็เป็นหนังที่ชื่อว่า อ่า Godzilla versus Kong นะครับผม ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนของไคจูทั้งสองตัวเนี่ย จริงๆแล้วต้องบอกก่อนเลยว่ามันมี เขาเรียกว่ามันมีหนังมาแล้วรอบนึง แต่คือตอนนั้นผมไม่ได้ดูหรอก มันเก่ามากที่เป็น Godzilla versus Kong แต่ทีนี้ผมได้ยินข่าวลือมาว่าเกี่ยวกับข่าวเนี่ย Godzilla versus Kong เนี่ยมันจะขยับกำหนดการการฉายภายในประเทศเนี่ยให้ขึ้นมาไวกว่านั้นอีกประมาณวันที่ สิบแปด หรือ สิบหก เนี่ยแหละของบ้านเรานะ ก็คือจะเข้าฉายไวกว่าที่ประเทศอเมริกาเขานะครับผม คิดคิดเห็นยังไง คือเขาเรียกว่าอะไร คิดคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้เบล
น่าดูครับน่าติดตามน่าชม
ใช่อ่ะ เคยเคยดูเรื่อง
ผมว่า
ฮะ
หืม
เคยเคยดู
เคยอะไรนะ
Godzilla เก่าๆของจักรวาล Legendary บ้างไหม
ไม่ค่อยผมไม่ค่อยดูแต่ว่าล่าสุดผมดูอยู่เก่าๆแล้ว
อ๋อ ดูว่าเก่าๆใช่ไหมเออคือต้องบอกก่อนเลยว่าดีดีดูของจักรวาล
อืม
Legendary อยู่ ก็คือไม่ได้ดูอ่ะ เพราะว่ามันหนังเรื่องแรกที่ออกมาเป็นเรื่อง Godzilla ที่ออกมาปี สองพันสิบสี่ แล้วก็มีเรื่องอื่นตามมาเยอะพอสมควร หนึ่งในนั้นก็เป็น Kong Skull Island ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าหนังเรื่อง Kong Skull Island นี่ค่อนข้างที่จะส่วนตัวนะ ส่วนตัวอาจจะแบบผิดหวังนิดนึง เพราะว่าเป็นส่วนตัวอคติกับคองด้วยแหละ แบบแต่พอมาดู trailer หนังล่าสุดอะคือเขาก็ว่ากันว่าเฮ้ยคองอะจริงๆแล้วมันจะสู้ก็อดซิลล่าได้หรอก็อดซิลล่ามันตัวทั้งใหญ่กว่าทั้งสูงกว่าพละกำลังเยอะกว่า แล้วก็สามารถปล่อยไฟจากปากได้ด้วยนะอ่าแต่ว่าทีนี้พอมาดูกลับกันเรื่องคองอะคือคองในเอ่อหนังเรื่อง Skull Island อะมันเป็นช่วงสงครามเย็นหรือสงครามเวียดนามใน setting ของตัวเขาเรียกหนังของ Skull Island นะแต่พอทีเนี้ยเวลาผ่านไปผ่านไปจักรวาลของ Legendary นะเวลาผ่านไปผ่านไปก็มาที่ King of the Monster ที่ฉายไปล่าสุดแล้วก็มาณตอนเนี้ยก็เขาบอกกันว่าคองอ่ะมีการเติบโตขึ้นก็เหมือนจากเด็กผู้ชายกลายเป็นแบบผู้ใหญ่ซึ่ง trailer ล่าสุดใครหาไปดูได้ก็คือคองเนี่ยตัวใหญ่เท่าก็อดซิลล่าเลยแล้วแบบชกต่อยอ่ะแบบน่าดูน่าดูน่าดู
ไปฝึกฝนมาดิ
เออใช่ตัวใหญ่ขึ้นด้วยแล้วก็พละกำลังดูแบบกำยำดูแบบดูดูน่าเกรงขามมากขึ้นนะว่างั้นแหละอ่ะแต่ไงซะเราก็ต้องมารอดูกันกับสองยักษ์ใหญ่สองไคจูที่จะมาเจอกันในจักรวาลของ Legendary นะจ๊ะโจโจสำหรับใครชอบตัวไหนอ่าชอบตัวไหนคิดว่าตัวไหนจะชนะในเรื่องนั้นก็สามารถพูดคุยกันมาได้เนาะอ่ะมึงมึงคิดว่าตัวไหนจะชนะวะ
เสมอ
เสมออ่ะ <laughs> ผลเสมอเสมอเหมือนแดงเดือดมึงไม่เอานะ
อืมเสมอแหละถ้าเสมอก็ดีที่สุด
อ๋อเสมอคือดีที่สุดคือแบบอ่ะยังไงสักนิด
แต่แดงเดือดไม่ไม่ไม่มีทางเสมอไม่ดีที่สุดผมต้องชนะเท่านั้นแต่ครั้งหน้าแล้วกันครั้งหน้า
<laughs> โอเคเดี๋ยวกูจะคอยดู
ครั้งนี้ไม่มีเฟอร์กิลเฟอร์กิล
อ๋อเจ็บใช่ไหมเจ็บไหม
เอากองกลางมาเล่นหลังสองตัวคิดเอาแล้ว
ห่างชิบหายเลย
เซนเตอร์แบ็กสองเซนเตอร์แบ็กสองตัวกูกองกลางหมดเลยอะคิดเอาแล้ว
<laughs> ห่างชิบหายเลยเออก็นั่นแหละ
เอาเอาพูดจริง
อ๋อเหรอโอเคโอเคเออก็นั่นแหละก็ใครที่เอ่อดูใครที่อยากจะรู้ว่าคองหรือว่ากอริกอริลล่า
เออ ไปต่อ
<laughs> คองหรือกอซิลล่าใครจะเป็นคนชนะก็คอมเมนต์กันเอาไว้หรือพูดคุยกับเรามาได้นะจ๊ะโจโจสำหรับส่วนตัวกูนะส่วนตัวกูเชียร์กอซิลล่าไว้ ใช่ประมาณนั้น
ก็ซิล่ามันโหดอ่ะมันมันมีฟันมันพ่นไฟหน่อยแต่ของแม่งเหมือนเป็นสัตว์ที่แบบใหญ่ใช่ปะล่ะ
อืม ใช่ แต่แต่ถ้าพูดถึง
มันไม่ได้มีพลังเนี่ย
ใช่ แต่เคยไปอ่านมาเรื่องนึง เอ้ย เคยไปอ่านมาอยู่ เขาบอกว่าคองจริงๆแล้วอะฉลาดกว่าก็อดซิลล่า เพราะว่าสมองมันใหญ่กว่าก็อดซิลล่า
ใช่ใช่
เออ
คองมันฉลาด
เคยไปอ่านมา
มันก็เหมือนลิงอ่ะ
อืม ใช่ ก็มันคือลิงอะ เออ นั่นแหละ
อืมลิงมันฉลาดอยู่แล้ว
ประมาณนั้น ใช่ แล้ว เออ กลับกันมาที่เรื่องแดงเดือด แดงเดือดนี่เป็นไงบ้าง
ว่าไงครับ
แดงเดือดที่ผ่านมา
ก็รู้สึกว่าทีมผมยังไม่พร้อมเท่าไหร่ช่วงนี้ฟอร์มก็ยังไม่ได้เข้าที่เท่าไหร่
เออ แต่รู้หรือเปล่าที่สี่จะไม่มีสิทธิ์ได้จับถ้วยเว้ย
เฮ้ยมันโอ้โหเพิ่งกี่นัดเองเพิ่งกี่นัดเอง
อ๋อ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 แล้วไปแล้วไป
คุณคุณรอดูเลยเดี๋ยวแมนซีก็แซงแมนยู
<laughs> เนี่ย ตอนเนี้ย คือถ้าสมมติผมขึ้นแซงอะ ผมจับถ้วยยาวเลยนะ ผมจับถ้วยยาวจนปิดฤดูกาลเลยนะ
ก็รอดูก็รอดูแต่ไม่ไม่เป็นแบบนั้นเดี๋ยวคุณก็
อี
เศร้าเดี๋ยวคุณก็เศร้า
เอ้ย ต้องรอดูกันไป สำหรับฤดูกาลนี้ พรีเมียร์ลีกเข้มข้นมากนะจ๊ะ ก็ดูดูกันไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาอันควรแล้ว ไปยัง
ไม่ไป
ไม่ไปเหรอ ไปเขาไล่มึงแล้วออกไป
ไปก็ได้ไปไปก็ได้เออเออไปก็ได้
ออกไป สี่ปีแล้วนะ สี่ปีแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ผมแล้วล่ะ
กูหมายถึงทรัมป์ กูหมายถึงทรัมป์
เขาไปแล้วนี่
อ๋อ ใช่เขาไปแล้ว ก็ตอนแรกเขาบอกเขา เขาจะไม่ไปไง โดนัลด์ทรัมป์แบบอะไรนะ
เอา
ยังดื้อดึง ยังแบบเรียกคนมาชุมนุมอยู่เลย
วะให้ไปให้ไป
เออ ใช่สี่ปีแล้วนะ
อืม
บ้านเมืองไม่เห็นดีขึ้นเลย เออ ข้าวยากหมากแพง อย่าให้รู้นะ อย่าให้รู้ <laughs> ฮะ
ทำแหละ
ทรัมป์ ใช่ กูหมายถึงทรัมป์ ทรัมป์ ไปเถอะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไม่มีมุกเหรอไม่มีเหรอ
ฝังอยู่มุกอะ
ฟัง ไปเถอะ <laughs> บาย
บาย